วิทยาลัยการอาชีพบ้านแพ้ว เป็นสถานศึกษาในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2540 ตั้งอยู่บนพื้นที่ 40 ไร่ มีบุคลากรทั้งสิ้น 55 คน นักเรียนนักศึกษาจำนวน 650 คน ปัจจุบันเปิดทำการเรียนการสอนในประเภทวิชาอุตสาหกรรม และพาณิชยกรรม ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ และระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง โดยจัดการเรียนการศึกษาในระบบปกติจำนวน 6 สาขาวิชา ได้แก่ สาขาวิชาช่างยนต์ สาขาวิชาไฟฟ้ากำลัง สาขาวิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์ สาขาวิชาการบัญชี สาขาวิชาการตลาด และสาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ ระบบทวิภาคีจำนวน 2 สาขาวิชา ได้แก่ สาขาวิชาช่างยนต์ ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ สาขาวิชาช่างกลโรงงาน ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ และระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง วิทยาลัยการอาชีพบ้านแพ้ว มีโครงสร้างการบริหารประกอบด้วย นายจรูญอินไข ผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพบ้านแพ้ว นายเชษฐนรินทร์จุนเกต รองผู้อำนวยการฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ และฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา นายปราโมทขอเหล็ก ทำหน้าที่รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทรัพยากร นายสะอ้านหลังช้าง ทำหน้าที่รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ วิทยาลัยการอาชีพบ้านแพ้ว ไม่เพียงแต่จัดการศึกษาด้วยความมุ่งมั่น ผลิตกำลังคนด้านอาชีวศึกษาที่ดีมีคุณภาพ ได้มาตรฐาน และให้บริการสังคมเท่านั้น หากมีพันธกิจอื่นร่วมด้วย ได้แก่ การสร้างความเชื่อมั่นทางการศึกษา การจัดการอาชีวศึกษาและฝึกอบรมอาชีพให้มีคุณภาพ ตามมาตรฐานสากลอย่างทั่วถึงและเสมอภาค ดังผลงานที่ปรากฏชัดเจนนั่นคือ การได้รับคัดเลือกให้เป็นสถานศึกษารางวัลพระราชทาน ในปีพุทธศักราช 2554 สถานศึกษาพอเพียง สถานศึกษาขับขี่ปลอดภัย และยังส่งเสริมการให้บริการทางวิชาการและวิชาชีพแก่ชุมชน และสังคม ตามโครงการศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชน โครงการ 108 อาชีพ โครงการตรวจรถก่อนใช้ปลอดภัยแน่นอน และโครงการอื่นๆ อีกมากมาย การส่งเสริมการวิจัยและพัฒนานวัตกรรมและสิ่งประดิษฐ์ โครงงาน โครงการที่ส่งผลต่อการพัฒนาการเรียนการสอน ตามวิสัยทัศน์มุ่งมั่นและผลิตกำลังคนอาชีวศึกษาที่ดีมีคุณภาพ สร้างคุณธรรมและระเบียบวินัยแก่ผู้เรียน ปลอดสิ่งเสพติดและอบายมุข พัฒนาสถานศึกษา ครูอาจารย์ นักเรียนนักศึกษา ให้มีเกียรติและศักดิ์ศรีเป็นที่ยอมรับของชุมชนและสังคม ดังปรัชญาของวิทยาลัยการอาชีพบ้านแพ้ว ฝีมือเยี่ยม เปี่ยมวินัย ใฝ่เรียนรู้ คู่คุณธรรม สวัสดีค่ะ